สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะปลูกทุเรียนพันธุ์กบพิกุลนะคะ ทุเรียนพื้นบ้านของจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งเราได้ไปซื้อพันธุ์ต้นพันธุ์มาจากสวนตะก้าน หรือสวนของอาจารย์หนุ่มนะคะ ที่จังหวัดนนทบุรี ที่อำเภอบางศรีเมืองค่ะ ต้นพันธุ์ต้นนี้ มีอายุไม่ถึง 1 ปีนะคะ ซึ่งอาจารย์บอกว่าต้นพันธุ์ทุเรียนที่ดี จะต้องมีอายุไม่ถึง 1 ปีและสูงไม่เกิน 100 เซนติเมตรหรืออยู่ที่ประมาณ 60-80 เซนติเมตรนะคะ เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์กบพิกุลค่ะ ซึ่งอาจารย์บอกว่าเหมาะกับมือใหม่ที่จะปลูกและก็จะได้ผลไวภายใน 4 ปี เราจะปลูกแบบทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดนนท์แท้ๆเลยนะคะ จะทำตามแบบอาจารย์หนุ่มเลยค่ะ คือเราจะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ กับทุเรียนต้นนี้เราซื้อมาทั้งหมด 6 ต้นค่ะ ที่เมื่อคลิปที่แล้วเราได้บอกไปมีทั้งหมด 5,000 นะคะ แต่วันนี้เราจะเอากบพิกุลมาลงตรงนี้ก่อน คือที่เรามีน้อยอย่างที่บอกค่ะ บ้านเราเป็นบ้านจัดสรรที่ไม่ถึง100 ตารางวา ที่แค่ 70 ตารางวา แล้วเราก็ถมที่จนเต็มไปหมด แต่แล้วนี้เราชอบทานทุเรียนค่ะ ทุเรียนแพงมาก ก็มานั่งดูคลิปวิดีโอดูการศึกษาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะภาคอีสานเขายังปลูกได้เลย เราเป็นกรุงเทพ อันนี้ติดกับนนทบุรีค่ะ ตรงนี้ติดเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจังหวัดนนทบุรีเลยค่ะ บ้านเราเนี่ยค่ะ บ้านเราอยู่จุดเริ่มต้นของนนทบุรีค่ะ ของจังหวัดนนทบุรี ซึ่งก็จะกว้างอยู่นะคะ ถ้าจากบ้านปากซอยบ้านเราเนี่ย นั่งรถเมล์ไปป้ายรถเมล์หนึ่งก็จะกลายเป็นกรุงเทพค่ะ ซึ่งติดกับสายใต้ใหม่ แต่บ้านเรานะตรงนี้ขึ้นกับจังหวัดนนทบุรีค่ะอำเภอบางกรวยค่ะ ศาลากลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านสุภาลัยการ์เด้นวิวเราจะสร้างบ้านหลังนี้ให้เป็นสวนทุเรียนค่ะ ซึ่งเราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำเป็นสวนทุเรียนใส่เข่งนะคะ แต่ตรงนี้เรามีที่อยู่เนี่ยค่ะ ตรงนี้ประมาณ 4 คูณ 4จะปลูก เราตั้งใจไว้ว่าจะปลูก 3 ต้น แล้วเราก็จะทำให้ต้นเขาเตี้ยค่ะ คือจะตัดยอดให้เตี้ยเหลือประมาณแค่ 3-4 เมตร เราจะไม่ปลูกสูงนะคะ อันนี้เราได้เตรียมดินไว้บ้างแล้วนะคะ ที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้ก็คือ เราจะต้องเนี่ยค่ะ เราพรวนดินตรงนี้ไว้ พรวนดินนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราได้ใส่ปุ๋ย หมัก ที่ ปุ๋ยหมักก็ซื้อมาจากอาจารย์เลยค่ะ ปุ๋ยหมักนี่เราซื้อมาจากอาจารย์เลยนะคะ เราหมักเอาไว้ วันนี้ก็วันที่2ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ เห็นไหมคะ คือตรงนี้เรายัง เดี๋ยวเราจะเคลียร์ให้หมดเลยค่ะ เดิมทีเราปลูกต้นไม้ไว้ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ อาจารย์บอกว่าพอเสร็จแล้วเราก็ แค่ทำอย่างนี้เอง นะคะ เนี่ยค่ะทำเป็นหลุมเท่านี้เอง แล้วเราก็เดี๋ยว เห็นไหมคะ ทุเรียนอันนี้ จริงๆต้องตัดที่ก้น ตัดที่ก้น นี่จะเป็นทุเรียนต้นแรกในชีวิตของเราเลยนะคะ ที่เราปลูก อันนี้ก็จะตัดที่ก้นอย่างนี้นะคะ ตัด ก้น ของถุงพลาสติกออกนะคะ อันนี้ก็ ดูจาก YouTube ของ อาจารย์หนุ่ม นะคะ แล้วก็ต้อง เบามือนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนที่ไปซื้อพันธุ์ทุเรียนอาจารย์ก็ได้ เรียนถาม อาจารย์ด้วยเช่นกันค่ะ อาจารย์ท่านก็กรุณา ช่วยสอนว่า เราต้องทำยังไงนะคะ เสร็จแล้ว นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ เราก็จะยกเขา เราก็จะต้องดูว่า เห็นไหมคะอาจารย์บอกให้ดูตรงนี้ได้เลยว่า เนี่ยค่ะ ไม่มีรากขดอะไรเลย สามารถที่จะปลูก ลงได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราสามารถที่จะปลูก ลงได้เลย แล้วเราก็ต้องตัด ถุงออกนะคะ ซึ่งจริง ตรงนี้อาจจะตื้นไป อาจารย์บอกให้แผล อันนี้จะเป็น ต้นแรกค่ะ และเราจะมาดู ความสำเร็จกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ ประมาณ 1 เดือนนะคะ เขาถึงจะติด นะคะ เดี๋ยวเรา จริงๆเราควรที่จะต้องเอาดินใส่เยอะๆเลยค่ะ หรืออันเนี้ยอาจารย์บอกว่าให้เราแผลออกได้เลย เนี่ยค่ะ ให้แผลเขาออกได้ แต่เราก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ ขอแผลนิดๆนะคะ แล้วก็ อันนี้เราจะต้อง เราจะต้องทำตรงนี้ลงไป ให้แน่นๆ เพื่อที่เขาจะช่วย พยุงนะคะ ต้นหันหน้าไปกำลังสวยอยู่แล้ว นะคะ แล้วเราก็จะต้อง อย่างนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าทำโคกนะคะ เราต้องทำโคกให้เขา จริงๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อาจารย์บอกว่า อย่า ให้เราแค่ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยว จะซื้อดินมาใส่เพิ่มอีกค่ะ ให้เป็นโคกที่ใหญ่กว่านี้ อันนี้ที่แรกก็ยังกะไม่ถูก อันนี้ก็ ต้องทำไปก่อนค่ะ ต้องทำโคกอีก นะคะ นี่ก็ สำเร็จแล้วนะคะ เสร็จ การปลูกก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้อง เอาน้ำมาลดนะคะ อันนี้เราทำเรียบร้อยแล้ว เราก็ รดน้ำนะคะ อาจารย์บอกว่าให้เราปลูกทุเรียนตอนเย็นค่ะ เพราะการปลูกทุเรียนตอนเย็นเนี่ย เขานอนแล้ว 4 โมงเย็นนี่เขานอนแล้ว เราก็อาจารย์บอกว่าเรียกว่าลักหลับค่ะ เราก็ลักหลับมาปลุกเขาตอนเย็น พอเขาตื่นเช้ามาสุขภาพเขาก็จะดี เขาก็จะไม่มีปัญหา ไม่รู้สึกว่า ถูกการรบกวนหรืออะไร แล้วก็ไม่โดนแสงแดด เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้น การปลูกทุเรียน ในบ้านไม่ยากเลยนะคะ เป็นทุเรียน พันธุ์พิกุล พันธุ์กบพิกุลนะคะ ของ พื้นเมืองจังหวัดนนท์แท้ๆค่ะ เห็นไหมคะ พันธุ์กบพิกุลนะคะ อายุไม่ถึง1ปีค่ะ 4 ปีก็สามารถที่ จะทานผลได้ และจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ตรงนี้ให้สวยงามเลยค่ะ แต่ตรงเนี้ย ต้องเอาเขาลง เดี๋ยวนานไปเขาจะตายซะก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อ้อ มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเราได้ซื้อเขามาแล้ว ประมาณ 5-7 วัน ซื้อมาตั้งแต่วัน ซื้อมาได้7วันแล้วค่ะ เราถึงได้นำมาลงนะคะ อาจารย์บอกว่าควรจะพักเขาไว้7วันแล้วมาทำดิน เนี่ยค่ะ ให้เขาคุ้นเคยกับอากาศนะคะ แล้วเราก็นำเขามาลงดินค่ะ สวัสดีค่ะ